สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดสาม จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมาได้ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ เกือบเกือบ แปดหมื่นสามพัน ล้านบาทด้วยกันนะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการปรับขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็บวกขึ้นมาเป็นวันที่สามติดต่อกันแล้วนั่นเองนะครับ ผมก็ดัชนีนั้นปรับขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ ได้ แล้วก็ปรับขึ้นมาได้ดีในตอนภาคเช้านั่นเองนะครับ ผมถึงแม้ว่าตอนภาคบ่ายนั้นนะครับ อาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ผมแต่ว่าดูแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะยืนระยะนะครับในการบวกได้เกินกว่า สิบ จุด นะครับ แล้วก็ในระหว่างวันเองเนี่ยก็ สามารถที่จะขึ้นไปนะครับ ทดสอบเหนือระดับดัชนี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดได้นั่นเองนะครับ แล้วก็มาปิดเนี่ยใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ผมก็ถือว่า คงต้องตามกันดูต่อไปนะครับ ว่าทางของตลาดหุ้นไทยนั้นจะยังสามารถปรับขึ้นไปได้ต่อหรือเปล่านะครับ หรือว่า ขึ้นมาชนแนวต้านแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมีการปรับฐานย่อตัวกันลงมานั่นเองนะครับ โดยทางด้านของกระแสเงินนะครับยังคงไหลเข้านะครับในส่วนของตลาดหุ้นไทยแล้วก็ในภูมิภาคอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของความคาดหวังมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐด้วยนะครับ วงเงินเนี่ยกว่า เก้าแสนล้านเหรียญด้วยกัน แล้วก็นอกจากนี้นะครับทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะครับของบ้านเราเองเนี่ยก็มีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ หดตัวลงไปเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับ ช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ แล้วก็คาดการณ์กันนะครับว่าเดือนธันวาคมนี้นะครับเงินเฟ้อก็น่าจะหดตัวน้อยลงไปอีกนะครับเพราะว่าเข้าสู่ช่วงของเทศกาลจับจ่ายใช้สอยนะฮะ แล้วก็คาดว่าทั้งปีนี้นะครับเงินเฟ้อนั้นก็จะหดตัวไปประมาณสัก ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะครับทางด้านของ ตลาดเองนะครับก็ยังคงจะต้องติดตามดูกันนะครับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศนั่นเองนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะฮะ มีรายงานนะครับว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยสิบสี่ รายด้วยกันนะครับแต่ว่าเป็นการติดเชื้อในประเทศเนี่ยหนึ่งรายนะครับแล้วก็อีกอีกสิบสามรายเนี่ยก็เป็นผู้ที่ เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนั่นเองนะครับผมแล้วก็บวกกับวันก่อนหน้าด้วยนะครับที่ก็ มีการพบผู้พบผู้ที่ลักลอบเข้ามาในประเทศนะครับซึ่งก็เป็นผู้ที่ติดเชื้อโควิดด้วยนะฮะก็ถือว่าคงต้องติดตามกันดูนะครับว่าจะสามารถ ควบคุมนะครับไม่ให้มีการแพร่ระบาดเป็นกันไปได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ โดยในวันนี้ หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ห้า ลำดับแรกก็คือ ปตท KBank ไอ วี แอล ที เอ็ม บี แล้วก็ แบม ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวก ห้า ลำดับแรกคือ ปตท เอ โอ ที Delta ปตทสผ แล้วก็ ซี พี แอล ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบ ห้า ลำดับแรกก็คือ เอส ซี จี พี Gulf Makro ซี พี เอ็น แล้วก็ เอส เอส ซี นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับ ก็คือ ทางด้านของ เอ็น แคป นั่นเองนะครับ ก็เป็นหุ้นน้องใหม่นะที่เพิ่งจะเข้าเทรดมาได้ไม่นานนะครับ วันนี้ก็ราคาหุ้นขึ้นไป สิบเอ็ดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นนะครับ ก็มีการระบุว่า เตรียมที่จะเพิ่มพอร์ตสินเชื่อนะครับ ไปยังตลาดเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะครับ ที่กำลังเติบโตมากขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังจะมีการเตรียมนะครับพัฒนาแพลตฟอร์มนะครับ เพื่อที่จะรองรับการปล่อยสินเชื่อให้มีความหลากหลายมากขึ้นนั่นเองครับ อีกหุ้นหนึ่งเป็นทางด้านของ บี อี ซี วันนี้บวกขึ้นมาได้ สิบจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ผู้บริหารนั้นคาดการณ์ว่าผลประกอบการไตรมาสที่สี่นี้จะมีกำไรต่อเนื่องจากไตรมาสที่สามที่ผ่านมา แต่ว่าโดยรวมทั้งปี หกสาม นี้ก็ยังคาดว่าน่าจะยังขาดทุนอยู่นะครับ แต่ว่าปีหน้านั้นจะพลิกกลับมามีกำไรได้นั่นเอง แล้วก็คาดว่ารายได้นั้นรายได้นั้นนะครับจะเติบโตได้เป็นตัวเลขสองหลักเลยนะครับ แล้วก็จะมีการเน้นนะครับคอนเทนต์นะในส่วนของละครนะครับ แล้วก็รายการข่าวรวมถึง วาไรตี้นะครับในปีหน้าเนี่ยให้มากขึ้นนั่นเองครับ อีกหุ้นหนึ่งนะครับก็เป็นทางด้านของ เอ็น วี ดี นะครับบวกขึ้นมาได้ เก้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นนะครับก็คาดการณ์ว่า ปีหน้านะครับปี หกสี่ นี้นะฮะทางด้านของรายได้แล้วก็ยอดขายนี่นะครับจะ เติบโตได้นะครับกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็จะมีการเน้นนะเรื่องของการระบายสต็อกเป็นหลักนะครับ ส่วนไตรมาสสี่ปีหกสามนะครับ ปีนี้นะครับแต่ไตรมาสสี่ปีนี้เนี่ยนะครับก็คาดว่าจะจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามี backlog เนี่ย ตุนเอาไว้นะครับในมือเนี่ยถึงกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทด้วยกันเกือบ สองพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็จะมีการรับรู้ รายได้นะครับเข้าปีหน้าเนี่ยประมาณสัก พัน ล้านบาทนั่นเองครับ ส่วนทางด้านของหุ้นอนันต์นะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งสิรินะครับบวกขึ้นมาได้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เอ พี นะฮะบวกขึ้นมาได้ สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็ทางด้านของหุ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับในวันนี้เนี่ย ได้รับอานิสงส์นะครับทางด้านของ sentiment เชิงบวกนะมาจากเรื่องของ ประเด็นนะครับแพ็กเกจนะฮะ Elite Flexible One นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะมีการ เชิญชวนนะครับให้กับทางด้านของนักลงทุนต่างชาตินะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจที่เป็นชาวต่างชาตินี้ เข้ามาซื้อคอนโดกันใน ประเทศกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ ตรงนี้เองนะครับก็จะช่วยหนุนทางด้านของผู้ developer นะครับที่ มีทางด้านของคอนโดนะครับอยู่ใน พอร์ตนะครับ ค่อนข้างเยอะนะฮะซึ่งทั้งในส่วนของตัวอนันต์เองนะครับรวมถึงสิรินะที่วันนี้ราคาหุ้นนะครับก็บวกขึ้นมาได้ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เอ พี นะฮะวันนี้ก็ เรียกได้ว่าปรับขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นกว่าหุ้นอื่นๆในกลุ่มนะครับ ส่วนทางด้านของ Triple I นะครับยังบวกได้ต่อเนื่องอีกนะครับวันนี้บวกขึ้นมา ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังคงมาจากเรื่องของความต้องการการขนส่งทางอากาศที่จะเพิ่มสูงขึ้นในปีหน้านะครับตามภาวะเศรษฐกิจโลกนะที่มีการฟื้นตัวแล้วก็เรื่องของการขนส่งสินค้า ที่มีความเร่งด่วนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตัววัคซีนต้านโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เลยทำให้ทางด้านของ เอ เอ วี นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้อีก สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า ทางด้านของ เอ เอ วี นั้นนะครับมีการร่วมทุนนะครับกับ ทางด้านของตัว Triple I นะครับทำเป็นทางด้านของตัว Air Freight นะครับก็คือให้บริการขนส่งทางอากาศนั่นเองนะครับก็เลยได้อานิสงส์ตรงนี้ตามไปด้วยนั่นเองครับ แล้วก็ไมโครนะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ผู้บริหารนั้นนะครับก็คาดการณ์นะว่าทางด้านของยอดปล่อยสินเชื่อนะครับใน สินเชื่อรถบรรทุกนะครับใน ปีนี้นะซึ่งเป็น สินเชื่อรถบรรทุกมือสองนั้นนะครับจะเติบโตได้ตามเป้าที่ประเมินกันเอาไว้นะครับแล้วก็ปีหน้านี้ก็จะโตอีกถึงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็เป็นไปตามเรื่องของการแผนขยายสาขานะครับเพิ่มเติมอีกสี่แห่งด้วยกันนะครับแล้วก็ เป็นการมุ่งเน้นนะครับไปยัง จังหวัดนะครับที่มีการเติบโตนะของอุตสาหกรรมค่อนข้างสูงนั่นเองครับ ส่วนหุ้นที่ปรับลดลงแรงครับในวันนี้ก็มีทางด้านของ เอ เอส เค นะครับวันนี้ติดลบไปนะฮะ ห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็หลังจากที่ เอ เอส เค นั้นมีการแจ้งข่าวต่อตลาดหลักทรัพย์นะครับว่าทางด้านของบริษัท Chinese Capital ประเทศไทยนะครับได้ทำการ Tender Offer นะครับหุ้นทั้งหมดของ เอ เอส เค นั่นเองนะครับซึ่งราคาที่ทำ Tender Offer เนี่ยนะครับอยู่ที่ สิบแปดบาทสามสิบสตางค์นะครับซึ่งก็ถือว่าต่ำกว่าราคาบนกระดานนะครับซึ่ง ราคาบนกระดานก่อนหน้านี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าบาทนะครับวันนี้เนี่ยราคาลงมานะครับก็ยังอยู่ที่ ยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์นะซึ่งก็ยังสูงกว่าทางด้านของราคา Tender Offer ตรงนี้นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นประเด็นที่กดดันต่อราคาหุ้นนะครับของ เอ เอส เค เนี่ยได้อย่าง ต่อเนื่องกันไปนะครับ ส่วนทางด้านของ ที ที เอ นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป สามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ อาร์ ซี แอล ลงไป สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการปรับลงตามค่าระวางเรือนั้นที่มีการปรับลดลงมานั่นเองนะครับ แล้วก็ Human นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการขายทำกำไรเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยปรับขึ้นมาค่อนข้างแรงนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ